สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับน้องตอนในวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องตอนก็จะมาทำเสริมทักษะเกี่ยวกับเรื่องสถานที่นั่นเองค่ะ
โอเค สถานที่ภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอะไร
Place
place สะกดด้วยไง
Place นั่นเองค่ะ
โอเค เมื่อคืนแม่ให้ตะวันทบทวนในแบบฝึกหัดไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อคืนเราอ่านกันไปแล้วหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำไปอย่างเร็วนิดนึง โอเคไหมคะ เพราะว่าเมื่อคืนน้องตะวันได้ทบทวนไปแล้วหนึ่งรอบ
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะลูก อ่ะ อ่านโจทย์สิ
Read the sentence below and write the correct word. Cut and stick the place in the box.
โอเค เขาบอกให้ต้องทำอะไรคะ
อ่านประโยคและเขียนคำศัพท์ ตัดและติดสถานที่ลงในช่องสี่เหลี่ยม
ใช่ วันนี้ในแบบฝึกหัดก็จะเป็นในลักษณะแบบกิจกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่กิจกรรมติด
เพราะฉะนั้นเราเคยท่องศัพท์เกี่ยวกับเรื่องสถานที่มาแล้ว วันนี้ในแบบฝึกหัดก็จะมีให้ตะวัน
ติดด้วย
ตัดใช่ไหมคะ นี่เราตัดมาแล้วเมื่อกี้ตะวันตัดดูดิ ตัดเบี้ยวมาก <laughs> ตัดออกมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตะวันก็ต้องอ่านประโยค
ค่ะ
แล้วก็เลือกรูปภาพที่เป็นสถานที่ให้สัมพันธ์กับประโยคที่เราอ่านใช่เอาไปติดลงในช่องนี้เลยนะคะ
มาติดลงในช่องเลย เขาให้เติมสถานที่เนาะ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นตะวันต้องอ่านก่อนว่าสถานที่ที่เขาพูดแต่ละข้อมันคือสถานที่ใด โอเคไหมคะลูก
โอเค
แล้วตะวันก็ต้องเลือกรูปภาพไปติดให้สัมพันธ์กับประโยคนั่นเอง
มาติดตรงนี้เลย
ไม่ยากใช่ไหมคะ
โอเค
อ่านประโยคก่อน
A place where you can find something to eat. สถานที่ที่ไหนที่คุณสามารถหาของกิน
หาของกินที่ไหนล่ะคะ
ของกิน
Where
Restaurant
restaurant
restaurant นั่นเองค่ะ
โอเค ไปที่ข้อ2เลยค่ะเดี๋ยวเราก็มาเขียนทีเดียวค่ะ
เราค่อยเขียนนะ A place where you go to see a film. สถานที่ที่ไหน ที่คุณไปดูหนัง
ที่ไหนคะ ไปดูหนังที่ไหน
Cinema
Cinema
cinema นั่นเองค่ะ
โอเค เก่งมากค่ะไป
ต่อไป A place where train stops and leave. สถานที่ที่ไหนที่รถไฟหยุดและออกเดินทาง
ที่ไหนเอ่ย
Train station train station นั่นเอง
โอเค ที่เราเคยไปรับคุณยายใช่ไหมคะสถานีรถไฟหัวหินอยู่ในกลางเมืองหัวหินนี่เอง
ใช่
ต่อไป
ต่อไปนะ A place where people go to make merit.
เขาบอกว่าอะไร
สถานที่ที่ไหน ที่คนไปทำบุญ
ที่ไหนอะที่เราไปทำบุญอะ
Temple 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 วัดค่ะ
Temple ใช่ ที่ตะวันเคยไปวันออกพรรษาใช่ไหม ไปรอเทียนด้วยใช่ไหมคะ โอ้โห กลับ
วันเกิดค่ะวันเกิดวันเกิดด้วยนะ
<laughs> อ๋อตาย
พาย่าไปด้วย
โอเค ที่เราไปทำบุญกันใช่ไหม นั่นแหละ Temple สะกดยังไง
ใช่
Temple
Temple Temple แปลว่าวัดค่ะ
โอเค
จำได้นะ
ไปเลยค่ะ
An office where police officer work.
บอกว่าอะไร
สำนักงานที่ไหนที่ตำรวจทำงาน
ที่ไหนคะ
ก็จะเป็น police station police station.
โอเค very good
ต่อไปนะคะ A place where doctor and nurse work. สถานที่ที่ไหน ที่คุณหมอและนางพยาบาลทำงาน
อือฮึ where
Hospital
โอเค hospital spell
HOSPITAL
อืมโอเค ต่อไปเลยค่ะ
Hospital ต่อไปนี้ใช่ไหม
ค่ะ
A shop where you can buy food and other things
เขาบอกว่าไงคะ
ร้านค้าที่ไหนที่คุณสามารถซื้ออาหารและของอื่นๆ
อืม
ซูเปอร์มาร์เก็ตมีคำยาวนะ SUPERMARKET
โอเคซูเปอร์มาร์เก็ตก็อย่างเช่นพวกโลตัส CJ บิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหมคะ
ค่ะ CJ ก็
เรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะต่อไปอ่ะแผ่นที่สอง
แต่ถ้า market เป็นตลาดนะ
ใช่ market แปลว่าตลาด
MARKET ก็จะเป็นท่อนหลังของประโยค
ใช่ market แปลว่าตลาด
อ่านตามเหมือนกัน
อ่ะข้อที่แปดเลยค่ะ
คำสั่งเหมือนกันนะ
เหมือนกันค่ะ
เขาให้ทำเหมือนกัน A place where you go to send letter
โอเค
สถานที่ที่ไหนที่คุณไปส่งจดหมายค่ะ
อืม where
อะไรนะ Post Office
where โอเค post office
POSTOFFICE นั่นเอง
เก่งมากที่หน้าหมู่บ้านเราก็มีใช่ไหมคะติดกับหมู่บ้านเราเลย
ใช่ ใช่ติดกับ pharmacy
โอ้ติดกับ pharmacy อีกโอ้ใกล้หมู่บ้านเราเลยติดกับ CJ อีกโอ้โหเยอะแยะเลยใช่ไหม
มีตลาดด้วย market
สถานที่ใกล้ๆหมู่บ้านเราเยอะแยะเลยใช่ไหมคะมี post office pharmacy supermarket market โอ้เยอะแยะ
ใช่ ค่ะ
school โอเคไป
มีตลาดด้วยมีสองตลาด
อ่ะข้อเก้าเขาบอกว่า
ก็ได้ละ A place where children go to learn
โอ้โหอันนี้เด็กๆต้องรู้นะคะ
ค่ะสถานที่ที่ไหน ที่เด็กๆไปเรียน
ที่ไหน
School แน่นอน
อ่า
SCHOOL
ใช่แต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
ใช่เรียนออนไลน์
ใช่
โควิดโควิด
หยุดพักการ go to school ไปก่อนโอเคค่ะข้อที่10ค่ะ
A building where you go to borrow or read book
อ่า
ตึกที่ไหนที่คุณไปยืมและอ่านหนังสือ
อ๋อ where
Library
library
LIBRARY ค่ะ
ใช่ถ้าไปโรงเรียนเราก็จะมีห้องสมุดเอาไว้สำหรับยืมหนังสือเอาไว้เข้าไปอ่านหนังสือได้เหมือนที่ตะวันเคยเรียนอนุบาลอ่ะก็จะมีห้องสมุดใช่ไหมคะสำหรับแต่ละจังหวัดก็จะมีห้องสมุดประชาชนเช่นกันลูกตะวันก็เคยผ่านแม่เคยชี้ให้ดูตะวันอาจจะจำไม่ได้เดี๋ยวถ้าผ่านแม่จะชี้ให้ดูอีกเป็นห้องสมุดประชาชนลูกก็จะมีหนังสือ
ใช่ ตอนไปตลาดละกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวแม่ชี้ให้ดูอีกอ่ะต่อไป
นี่ใช่ไหม
ค่ะ
A place where you can swim สถานที่ที่ไหนที่คุณสามารถว่ายน้ำนะคะ
โอ้ อ๋อที่ไหนคะ
Swimming pool
เออ swimming pool
SWIMMING POOL
ใช่ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไปเรียนว่ายน้ำใช่ไหมเราก็จะได้ไปว่ายน้ำทุกอาทิตย์
จบคลาสแล้วตอนนี้แล้วก็ตอนนี้มีโควิดอยู่ด้วย
ใช่ ก็เลยต้องหยุดยาวเลยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปกันอีกเนาะ
ใช่ ใช่ A building where you can look at old things
อืม
ตึกที่ไหนที่คุณสามารถดูของเก่า
ไปดูของเก่าพวกนี้เขาจะเรียก
Museum Museum
museum แปลว่าพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์เหรอ
ใช่พิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามกรุงเทพมหานคร
Museum Museum
ใช่ เป็นพิพิธภัณฑ์ก็จะมีของเก่าของดึกดำบรรพ์เก็บไว้ให้เด็กๆรุ่นหลังได้ดู พวกซากไดโนเสาร์ที่เขาขุดพบเจออะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่หลาย
มีซากอะไรอีกไหมอ่ะ
ผ่านมาหลายปีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์มันก็จะมีหลายอย่าง
ไดโนเสาร์เมื่อก่อนจะมีนะ แต่ตอนนี้สูญพันธุ์แล้ว
แล้วเขาก็จะมีหลายๆอย่างไม่ใช่เฉพาะไดโนเสาร์ลูกในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีอย่างอื่นให้ดูอีก
อ๋อ แต่ว่าในภาพของเขาจะเป็นไดโนเสาร์นะ
ค่ะเขาทำให้เด็กๆเห็นชัดไงว่ามันเป็นของเก่า
ใช่มีแต่กระดูกนะ
ต่อไปข้อ 13
A place where you can deposit or loan money
เขาบอกว่าอะไรคะ
สถานที่ที่ไหนที่คุณสามารถฝากและยืมเงิน
Where
Bank
bank
B A N K Bank ธนาคาร
อันนี้ตะวันไปบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมโอเค
ใช่ <laughs> A place where you can catch a plane สถานที่ที่ไหนที่คุณสามารถขึ้นเครื่องบิน
อืม
Airport
อืม
A I R P O R T
โอเคอ่ะตะวันเลือกได้เลยว่าตะวันจะเขียนคำศัพท์ก่อนหรือว่าจะติดก่อนโอเคไหมคะ
งั้นขอเขียนก่อนละกัน
ได้เลยค่ะอ่ะตั้งแต่แผ่นแรกถึงแผ่นที่สองนะคะ
แรกแผ่นแรก นี้ออกก่อน
เขียนตัวเท่าๆกันนะคะลูก
โอเค โอเคค่ะ
โอเค
เขียนแล้วนะ
ได้เลยค่ะ